อาจจะพาเพื่อนๆมายืนยันตัวตนใน Line My Shop นะครับของ Line OA ถ้าเพื่อนๆไม่ยืนยันตัวตนนะครับการยืนยันตัวตนก็เป็นเหมือนระบบการชำระเงินนั่นเองนะครับของของเขานะครับถ้าเราไม่ยืนยันตัวตนเนี่ยเราจะไม่สามารถขึ้นไลฟ์สดได้นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราต้องเข้ามายืนยันตัวตนเนาะอ่ะวิธีการเข้ามายืนยันตัวตนก็คือให้เราเข้ามาใน line my shop ของเรานะครับในแอป line my shop เนาะเสร็จเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีระบบแจ้งเตือนตรงนี้ขึ้นมาให้เราทำการสมัครนะครับ ถ้าเราไม่ทำการสมัครเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะนะครับยืนยันตัวตนได้นะครับเพื่อนๆไม่สามารถยืนยันตัวตนได้นะครับทีนี้นะครับถ้าเราไม่เข้ามาแก้ไขข้อมูลตรงนี้นะครับหรือว่าถ้าเราถ้าเราเข้ามาแล้วเราไม่เจอเมนูตรงนี้นะครับการยืนยันตัวตนอีกที่หนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือให้เรามาคลิกตรงคำตรงเมนูตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปเลย นะครับพอเราคลิกเข้ามาให้เราเลื่อนลงไปล่างสุดเลยนะครับเพื่อนๆเลื่อนลงไปล่างสุดพอเราเลื่อนลงมาล่างสุดตรงนี้จะมีคำว่าตั้งตั้งค่าบัญชีร้านค้านะครับก็กดตั้งค่าบัญชีร้านค้านะครับตรงนี้เขาก็จะมีให้เราเลือกลงทะเบียนไหมครับให้เราเลือกลงทะเบียนเป็นระบบ Rapid นะครับ Rapid Line Pay หรือว่าระบบ Line Point หรือว่าอะไรเนี่ยระบบช้อปปิ้งของเขานะครับต้องยืนยันตัวตนนะปัจจุบันนะครับถ้าไม่ยืนยันตัวตนก็เปิดร้านค้าไม่ได้นะครับเพื่อนๆอ่ะ กดยืนยันตัวตนลงไปนะครับแต่ก่อนจะยืนยันตัวตนตรงนี้เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจนะครับว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้ามาอ่านข้อมูลและรายละเอียดให้ดีนะครับมีค่าธรรมเนียมด้วยนะนะครับประมาณนี้เนาะ เออแล้วเอกสารเนี่ยมันจะมีสองส่วนก็คือเป็นบุคคลธรรมดานะครับหรือว่าเป็นนิติบุคคลเนาะนะครับสมมุติว่าเป็นบุคคลธรรมดาใช้อะไรบ้างนิติบุคคลใช้อะไรบ้างเนาะอ่ะเลือกลงทะเบียนนะครับทีนี้การเลือกลงทะเบียนนะครับระบบเขาก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้เลยถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดานะครับก็คือผมก็เป็นบุคคลธรรมดาเนาะผมก็เลือกบุคคลธรรมดาครับพอเลือกบุคคลธรรมดาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลนะครับก็กรอกข้อมูลเข้าไปครับทีนี้ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเพื่อนๆตรงเนี้ยมันจะมีให้เราเลือกใส่บัตรประชาชนแล้วก็หลังบัตรด้วยเนาะตรงนี้ก็อยู่ที่ความสมัครใจของเพื่อนๆเนาะนะครับว่าจะเลือกสมัครใจไหมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาให้เราอัพอัปโหลดสำเนาบัตรประชาชนเข้าไปนะครับก็อัปโหลดเข้าไปเลยนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของเอกสารที่เขาให้เราอัปโหลดขึ้นไปนะครับเพื่อนๆตรงเนี้ยเขาจะมีตัวอย่างนะครับให้เราคลิกดูตัวอย่างนะครับก็คือเขาให้เราทำเป็น เอ สี่ เนาะเอาเอาไอ้ตัวนี้นะครับมาทำเป็น เอ สี่ เห็นไหมนะครับแล้วก็เขาก็จะให้เราเซ็นนะครับเป็นลายเซ็นแล้วก็รับรองสำเนาถูกต้องเพื่อใช้ในการชำระเงินผ่านระบบ LINE Shopping เท่านั้นนะครับแบบนี้เห็นไหมนะครับแล้วก็จะมีสำเนาถูกต้องชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับตรงนี้ก็ใส่ตามที่เขาบอกเลย นะครับอ่ะแล้วก็มันก็จะมีให้เราอ่านเพิ่มเติมตรงนี้เราก็ไปอ่านนะครับเพื่อนๆโอเคไหมนะครับ เอาตรงนี้ก็สำคัญนะแต่ว่าที่จริงเขาน่าจะให้เราขีดคร่อมด้วยไหมตรงนี้เราต้องขีดคร่อมเนาะนะครับเออเขาไม่ขีดทับใบหน้าด้วยเนาะตรงนี้ก็ ก็ต้องทำความเข้าใจเนาะนะครับเพื่อนๆโอเคไหมอ่ะก็ถ้าใครพร้อมและยอมรับได้ ก็สมัครถ้าใครไม่พร้อมแล้วก็ไม่ยอมรับในการสมัครก็แต่จริงๆถ้าไม่ทำก็ก็คือคุณก็เปิดร้านค้าใน Line My Shop ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ขึ้นไลฟ์สดไม่ได้นะครับโอเคไหมก็ไปทำนะครับอ่ะนะครับแล้วก็ใส่ข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วนเนาะเพื่อนๆนะครับก็ตามที่เขาเขียนเอาไว้นะครับตรงนี้สำคัญสุดเลยนะครับต้องต้องทำตัวอย่างตามตัวอย่างเขานะครับไม่งั้นมันจะไม่ผ่านนะครับเพื่อนๆอ่ะเลื่อนลงไปข้างล่างเลยนะครับพอเราทำทุกขั้นตอนเสร็จหมดแล้วนะครับต่อไปก็คือให้เรากดตรงถัดไปนะครับต่อไปต่อไปนะครับกดตรงต่อไป พอเรากดตรงต่อไปเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเขียนนะครับระบุเรื่องของเอ่อชื่อร้านค้านะครับชื่อร้านค้าเราใช้ชื่ออะไรนะครับเอ่อเป็นมีเลขสีผู้เสียภาษีไหมถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องเลือกนะครับตรงนี้ประเภทธุรกิจ ประเภทธุรกิจเนี่ยนะครับก็เพื่อนๆก็เลือกเอาที่มันใกล้เคียงกับเพื่อนๆมากที่สุดนะครับ คือแต่ละหัวข้อตรงนี้นะครับเพื่อนๆที่เราเลือกเนี่ยมันจะมีให้เราใส่ข้อมูลนะครับแล้วก็มันจะมีให้เราใส่ข้อมูลเรื่องของร้านค้าเนาะนะครับทีนี้ที่ข้อข้อมูลเนี่ยถ้าเราเอาตามบัตรประชาชนก็ตามบัตรประชาชนนะแต่ว่าถ้าของใครเป็นแบบร้านค้าก็ให้เป็นร้านค้านะถ้ามีที่อยู่ร้านค้าก็ใส่ที่อยู่ร้านค้าอันนี้ผมเลือกที่อยู่ตามบัตรประชาชนเนาะจะได้ง่ายนะครับแล้วก็เสร็จไวขี้เกียจกรอกด้วยแล้วก็มันก็จะมีเรื่องเรื่องเรื่องยืนยันเกี่ยวกับเอ่ออันนี้ผมเลือกตามทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ถ้าเรามีนะครับถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ามีก็ใส่ไปเนาะนะครับเสร็จแล้วเราก็กดนะครับต่อไปได้เลยนะครับกดต่อไปได้เลยดูซิว่ามันจะให้เราทำอะไรอีกนะครับทีนี้มันก็จะให้เราเลือกนะครับบัญชีธนาคารนะครับที่เราต้องต้องที่เราต้องใช้นะครับสมมติว่าผมใช้เป็นอ่ะเอาเป็นธนาคารกรุงเทพก็ได้นะครับแล้วเราก็เลือกบัญชีมาใส่อ่ะเดี๋ยวไปเอาบัญชีมาใส่ก่อนอันนี้มันเป็นระบบเรื่องของการรับโอนเงินนะเหมือนเป็นรอบรับเงินเห็นไหมครับการโอนเงินเวลามีคนซื้อของจ่ายเงินจ่ายของจ่ายผ่านพวก Rabbit Pay เนี่ยเราก็จะต้องมาใช้ระบบนี้ในการถอนเงินเนาะนะครับอ่ะนะครับก็ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วก็การจ่ายเงินเนี่ยเขาจะจ่ายทุกวันจันทร์เนาะถ้าเรามีคอมมิชชั่นนะครับดูรายละเอียดตรงนี้แล้วกันนะครับวันจันทร์พุธศุกร์นะครับก็จะมีอยู่ตามนี้นะครับ ชำระเงินวันจันทร์พุธศุกร์เฉพาะบัญชีธนาคารกสิกรเท่านั้นอ๋อสามารถเลือกรอบการจ่ายเงินอ๋อเขาให้ใช้เฉพาะกสิกรเท่านั้นนะครับอืมสามารถเลือกรอบการจ่ายเงินทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ นะครับจันทร์พุธศุกร์อ๋อถ้าไปเป็นของถ้าเป็นของกสิกรนะครับเราก็จะเลือกได้นะครับ เดี๋ยวลองดูกสิกรซินะครับ เขาบอกว่ากสิกรใช่ไหมเราจะเลือกการจ่ายเงินได้ อ๋อนี่ไงกสิกรนะครับถ้าเป็นกสิกรเนี่ยนะครับถ้าเราเลือกกสิกรมันจะให้เราเลือกจ่ายได้นะครับว่าเราจะจ่ายวันไหนได้วันจันทร์นะครับวันพุธวันศุกร์อย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นบัญชีอื่นเนี่ยจะเป็นวันจันทร์อย่างเดียว เออเนาะนะครับถ้าใครจะเลือกอ่ะสมมติผมเลือกเป็นวันจันทร์อย่างเดียวดีกว่าเนาะนะครับไม่ต้องเข้าบ่อยก็ได้ นะครับเพื่อนๆเพราะว่าโอนเงินเข้าบ่อยอีกก็มีปัญหาอีกนะครับ ก็เอาแค่วันจันทร์อย่างเดียวเนาะนะครับอ่ะโอเค แล้วก็อัปโหลดเอกสารลงไปให้เรียบร้อย ถ้ามีใบเปลี่ยนชื่อก็มีต้องใช้ใบเปลี่ยนชื่อนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งข้อมูลไปนะครับ กดส่งข้อมูลไปเลยนะครับ แล้วก็อ่านข้อมูลเนาะตามที่เขาบอกตรงนี้เลื่อนลงมาอ่านให้สุดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นะครับมากดตรงนี้นะครับ กดลงไปแล้วก็อ่านก่อนนะเพื่อนเพื่อนๆอ่านก่อนนะครับ แต่ถ้าใครไม่อ่านก็กดเขียวๆตรงนี้แล้วก็กดนะครับต่อไปได้เลยนะครับอ่ะโอเค ถ้าเกิดว่านะครับเราทำแล้วมันผ่านเรียบร้อยนะครับ มันจะมีระบบให้เราเอาเบอร์โทรศัพท์ใส่เพื่อรับ โอ ที พี นะครับ เอาเบอร์โทรศัพท์ใส่ก่อน พอเราเอาเบอร์โทรศัพท์ใส่เข้าไปใช่ไหมครับ ให้เรากดกดตรงนี้นะครับเพื่อขอ โอ ที พี นะครับ เสร็จแล้วพอเรากดไปนะครับรอ โอ ที พี เด้งขึ้นมาแล้วก็เอา โอ ที พี มาใส่ตรงนี้อ่ะเลข โอ ที พี มาแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะแล้วก็กดดันไปนะครับ ใส่เสร็จแล้วก็กดดันตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันนะครับ ถูกไหมนะครับ รหัสถูกไหมโอเคนะครับ ระบบก็นะครับขึ้นว่านะครับ รับทราบนะครับ รับทราบหลังจากนี้นะครับ เราก็ต้องรอทำการรอนะครับ มีการแจ้งเตือนภายใน สาม วันนะครับ ให้เราเข้ามาดูตรงบัญชีร้านค้านะครับ ว่าเราได้รับการอนุมัติหรือเปล่า ถ้าเราได้รับการอนุมัติไหมคุณสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ภายใน สาม วันทำการเมนูหลักนะครับ หรือการตั้งค่าบัญชีร้านค้านะครับ ตรงนี้เนาะอ่ะกดลงไปครับเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นี่อ๋อนี่ไงนะครับ ตรงนี้มันจะมีระบบขึ้นมานะครับ ให้เราติดต่อนะครับ เพื่อรอการแจ้งเตือนนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่า ยังไงนะครับ เดี๋ยวพอเราผ่านเสร็จถึงจะไปสมัครตัว ไลฟ์ได้ ถ้าเราไม่ถ้าเราสมัครตรงนี้ไม่ผ่านต้องมาทำให้ผ่านก่อน ไม่อย่างนั้นเราขึ้นไลฟ์สดไม่ได้นะครับ ใน Line My Shop นะครับสำคัญเลยนะครับ โอเคไหมอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ วิธีการนะครับ ลงทะเบียนเพื่อขึ้นไลฟ์สดนะครับ ก็ฝากติดตามช่องในตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปเยอะมาก แต่ว่าไม่มีใครกดติดตามเลย สามารถกดติดตามได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ปุ่มกดติดตามเนาะนะครับ ขอบคุณมากเลย